นี่คือบรรยากาศในห้องพักของผมนะครับ ตอนนี้ผมมีเพื่อนร่วมห้องใหม่ อีกสองรายนะครับ เป็นสามีภรรยากันนะครับ เขามาอาศัยบนต้นไม้หลังห้องผมนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูเขากันนะครับ เห็นยังครับ สองตัว เห็นไหมครับ เขาเริ่มขยับแล้วนะครับ จะมีสองตัวนะครับ เป็นนกกระจิบนะครับ ตัวหนึ่งเนี่ยจะคอยทำรัง เฝ้ารังอยู่นะครับ อีกตัวหนึ่งจะบินไปเอาใบไม้มา เป็นใบไม้สีเขียวๆนะครับ ซึ่ง ไม่ใช่ใบไม้ ใบเดียวกับต้นไม้ของผมนะครับ เขาน่าจะบินไปเอามาจากด้านล่าง ดูใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวเราดูหน้าตาของเขาใกล้ๆกันเลย ซูมเข้าไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ ขยายปีก มาแล้วครับ มาแล้วครับ ไปเอาใบไม้มาจริงๆด้วยครับ เข้าไปดูใกล้ๆอีกรอบหนึ่งครับ เห็นไหมฮะ ใบไม้มันจะไม่ใช่ใบของต้นไม้ของผมนะครับ เขาไปคาบมา เขานึกว่าผมมองไม่เห็นเขานะครับเนี่ย ดูใกล้ๆเลยนะครับ อ่า บินไปเอาใบไม้อีกแล้ว ปล่อยให้อีกตัวหนึ่งเฝ้าทำรังไว้ ดูใกล้ๆกันเลย โอ้โห เขาปิดรังไว้หมดเลยนะ มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ แต่รู้ว่ากำลังทำรังอยู่ นี่ก็คือรังของเขาใกล้ๆนะครับ ผมจะพาเข้าไปดูนะครับ รังของเขานั้นยังไม่ทำเสร็จเท่าไหร่นะครับ เพิ่งจะเริ่มต้น นะครับ มีใบไม้นะครับ ซึ่งเป็นใบหญ้านะครับ ซึ่งเขาเอามาทำ เป็นรังของเขานะครับ ดูแล้วก็ น่าอยู่ดีนะครับ <laughs> มาอยู่โดย ไม่ต้องจ่ายค่าเช่านะครับ เพราะว่า มาอาศัยต้นไม้ของผมอยู่เท่านั้นเองนะครับ เกิดเป็นนกก็ดีนะครับ อยู่ที่ไหนก็ได้